ใหม่ล่าสุดเกจวัดที่ฮิตที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับ พร้อมกับอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่นะฮะกับ ที เอส แปด Navigator นั่นเอง สำหรับ ที เอส แปด Navigator ตัวนี้เนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าสามารถวัดค่าต่างๆ นานาได้มากมายนะครับ ใช้ง่ายและที่สำคัญครับ เรามีเมนูภาษาไทยให้อีกด้วย เปลี่ยนหน้าจอแสดงผลได้ถึง เจ็ด แบบด้วยกัน ตัวนี้เนี่ยนะครับเข้าไปกดลบโค้ดต่างๆนะครับที่ขึ้นโชว์อยู่บนรถของคุณได้อีกเหมือนกันสำหรับตัวนี้นะครับเราอัปเกรดนะครับตัวสายไฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีสวิตช์เปิดปิดในตัวนะฮะหมดห่วงนะครับเรื่องการดับรถแล้วหน้าจอเนี่ยมันไม่ดับแล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าตัวนี้นี่นะครับทาง ที ที Auto Speed ของเรารับประกันให้เลยนะฮะสองปีเต็มๆ เกจวัดที่ฮิตที่สุดในตลาดตอนนี้ ใครที่อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายเราเปิดรับนะครับ ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยเลยสำหรับคนรักรถนะฮะ บอกกันเลยว่าต้องมีเกจวัดตัวนี้ติดรถของคุณนะครับ ที เอส แปด Navigator ของแท้ต้องมีโลโก้ ที ที Auto Speed ถ้าไม่มีไม่ใช่ครับ